สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอิทธิพลการย้ายดวงดาวกันนะครับ ที่มีผลต่อชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูกันก่อน จะมีดาวทั้งหมด หก ดวง มีการโคจรยกย้ายราศี โดยจะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวเกตุสุริยาตมีการโคจรยกย้ายราศี โดยที่ดาวศุกร์นะครับ โคจรเสิร์ช เสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว และอังคารจะโคจรพัก พักแปลว่าถอยหลัง เดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับ เป็นตำแหน่งเกษตรบดีและเป็นตำแหน่งประทุมเกณฑ์ด้วยเกณฑ์เนื้อหอมนะครับ หมายความว่าชาวธนูลัคนาธนูก็จะมีในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตมากขึ้น มีในหลักทรัพย์ มีในเรื่องของบ้านรถที่ดินนะครับ อสังหาสิ่งต่างๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการก่อร่างสร้างตัว แล้วก็ได้รับความนิยมชมชอบ มีการก้าวหน้านะครับ ในเรื่องของการงาน หรือว่าในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆ ก่อร่างสร้างตัวได้ประสบความสำเร็จดี แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดียังโคจรพักองศาอยู่ที่ราศีมีนอยู่นะครับ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังปรารถนา สิ่งที่คุณนั้นต้องการ สิ่งที่คุณนั้นกำลังเหมือนกับขมักเขม้นกับการที่อยากจะเอาทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลากับการทำทุกอย่างนิดนึงนะครับ มันแปลว่าได้ แต่ว่าต้องใช้เวลา เหมือนกับเราก็ต้องแบบเหมือนเอ่อทำอะไรแล้วใช่ไหมครับ เหมือนราชการอ่ะ ก็ต้องหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ เราก็ต้องรอวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ เพื่อที่จะต้องไปทำงาน เอ่อ หรือว่าไปใช้บริการกับในเรื่องของงานราชการในวันจันทร์อย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอะไรที่ต้องหยุดบ้างอ่ะ แบบนั้นน่ะ ดวงดาวเขาก็หยุดอยู่ ก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่คุณกำลังกะเกณฑ์เอาไว้ อาจจะต้องเหมือนกับดีเลย์ล่าช้า แล้วก็ต้องยืดยาวออกไปอีกสักพักหนึ่ง ดังนั้นแบบสมมติคุณกำลังอยากจะกู้เงินธนาคารนะครับ หรืออยากจะซื้อบ้านผ่อนรถผ่อนบ้านต่างๆเนี่ย กู้ธนาคารยากนิดนึง หรืออาจจะยังกู้ไม่ผ่าน หรืออาจจะยังต้องใช้เวลา หรืออาจจะต้องเหมือนกับรวบรวมเงินอีกสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับจะได้แล้วแหละ แต่มันก็ เหลืออีกแค่เอื้อมอะถึงจะถึงแต่มันก็ยังไม่ได้ดังนั้นเนี่ยชาวธนูเนาะก็ควรจะต้องพยายาม จุดมาร์คเป้าหมายเอาไว้เนี่ยให้มันเลื่อนออกไปอีกสักหน่อยหนึ่งมองการไกลในระยะยาวขึ้นและยังมีโอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จได้นะครับในเรื่องของ ความมั่นคงของชีวิตแล้วก็บ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆที่คุณนั้นปรารถนานั่นเอง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้างนะครับอิทธิพลการเงินของชาวราศีธนูก็คือราศีมังกรของได้ดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูนะครับการงานก็พักองศาอยู่เหมือนกันในเดือนพฤศจิกายนแต่ดาวเสาร์กำลังเดินหน้าแล้วนะครับก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการขับเคลื่อนแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับบริหารจัดการได้ทุกอย่างได้โอเคขึ้นนะครับสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาแบบมากขึ้นดาวเสาร์เนี่ยเคยพักองศาใช่ไหมครับตอนนี้ก็เริ่มเดินแล้วก็ทำให้ทุกอย่างนั้นดู smooth มากขึ้นดูในเรื่องของการเงินนั้นบริหารจัดการได้โอเคดีขึ้นวางแผนการเงินต่างๆก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับโดยเฉพาะชาวธนูอาจจะต้องทำ money management กับในเรื่องของการวางแผนนะครับกับในเรื่องของรายได้สิ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดๆหน่อยๆเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวเขายังโคจรถอยหลังอยู่ก็จะทำให้ทุกอย่างยังดูเหมือนกับติดติดขัดขัดไปได้บ้างเล็กน้อยในเรื่องการเงินแต่โดยการเงินเนี่ยถือว่ายังถือว่าแบบดีอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับขยับได้แล้วก็สามารถหมุนเงินได้แล้วก็สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์กับสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยสามารถบรรเทาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวการงานกันต่อเลยนะครับ ดาวการงานของชาวธนูคือราศี กันนะครับครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะดาวเนี่ยจะมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนลาภะทั้งหมดสามดวงคือดาวอาทิตย์พุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับสามดวงนี้เนี่ยโคจรมากลุ่มกันอยู่ในเรือนลาภะถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณนะครับกับดวงชะตาของชาวธนู อยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับก็มีพุธกับศุกร์ให้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ มันยังมีโอกาสที่ยังจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ นะจากในเรื่องของเพื่อน นะครับญาติพี่น้องมิตรสหายแล้วก็ในเรื่องของ บุตรบริวารอาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือสร้างปัญหามาสู่ตัวคุณได้ อิทธิพลของดาวราหูมาจากภพเรือนสหัชชะไปอยู่ในเรือน ปุตตะนะครับแล้วเล็งไปที่ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนกัมมะนะครับแปลว่าการงานจะมีปัญหาเกิดขึ้นมีการดิสเครดิตมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมีในเรื่องของการทำอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่โอเคไม่ดีนะครับ หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้นดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นภพเรือนวินาศต่อให้ไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับก็ยังดีกว่าอยู่ที่เรือนราศีตุลเพราะถูกราหูดับเป็นเกิดสุริยคราสนะครับที่ราศีภพลาภะอันนี้ต้องระมัดระวังอาจจะมีคนมาเชิญชวนคุณมีคนมาแบบเหมือนเอ่อมาชวนทำธุรกิจนะครับหรือมาทำอะไรแบบนี้คุณต้องระมัดระวังเพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้อย่างที่บอกไปดังนั้นคุณไม่ควรที่จะร่วมหุ้นหรือว่าไม่ควรที่จะลงทุนไม่ควรที่จะเซ็นสัญญาไม่ควรที่จะ กู้เงินให้คนอื่นนะครับหรือว่าไม่ควรที่จะค้ำประกันให้ใครในช่วงจังหวะวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนเลยนะครับ แต่ว่าสามารถกู้ยื่นให้กับตัวเองได้แต่ไม่สามารถกู้ยื่นให้กับคนอื่นได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาถูกหลอกถูกโกงเป็นคดีความตามมาแล้วก็มีปากมีเสียงได้ด้วยเช่นกัน อะไรแบบนี้เป็นต้นจริงก็เป็นทุกราศีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในแต่ละราศีที่มันไม่เหมือนกันบ้างอย่างคุณโดนเรื่องการงานอย่างนี้นะครับโดนเรื่องการงานโดนเรื่องความสำเร็จโดนเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้านายแบบนี้ครับปัญหาเรื่องบุตรเรื่องบริวารแบบนี้เป็นต้นชาวธนูลัคนาธนูนะครับพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวด้วยนะครับดาวประจำตัวก็ผลักองศาอยู่ก็จะทำให้ทุกอย่างอาจจะดูลำบากแล้วก็ติดติดขัดขัดไปบ้างนะครับแต่มีดาวเกตสุริยะเนี่ยเขาโคจรกลุ่มกับลัคนาของตัวคุณเองอยู่ก็สามารถมีโอกาสมีแนวโน้มของการที่จะหลุดพ้นปัญหาและแก้ไขสถานการณ์ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขอให้ชาวราศีธนูนั้นใช้สติในการดำเนินชีวิตมากๆนะครับก็ถ้าเกิดมันมีปัญหามาเนี่ยก็จะเกิดในลักษณะของความเสียเปรียบได้นะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรานั้นอาจจะเสียเปรียบก็พยายามพิเคราะห์พิจารณาอย่าเสี่ยงจนเกินไปและพยายามมี safe zone ของตัวเองให้เยอะๆนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงอย่างที่เป็นได้อย่างที่บอกไปได้นะก็ต้องใช้เวลากับการเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดาวนั้นกระจัดกระจายออกในช่วง สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาลงแล้วก็สามารถกลับมามี ทุกอย่างได้โอเคปกติได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกับคนในองค์กรอย่างที่บอกไปถ้านิ่งได้ก็เงียบเงียบไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไป action กับเขามากมายอย่าเพิ่งที่จะทำตัวเองให้ดูโดดเด่นจนเกินไปยิ่งโดดเด่นยิ่งโดนทุบนะครับก็ดังนั้นเนี่ยก็อย่าโดดเด่นจนเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสยังมีแนวโน้มทิศทางที่ยังสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้นะครับพอดาวเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นดาวการงานเนี่ยจะโคจรเข้าทับลัคนาเป็นตำแหน่งประในช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนการงานจะโคจรทับลัคจะทำให้การงานนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธนูกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของคุณคือ ราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในราศีตุลในลาภะช่วงแรกนะครับก็คือช่วง หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายนดาวคู่จะอยู่ในภพเรือนลาภะคุณจะมีเสน่ห์ในการดึงดูดกับเพศตรงข้ามแต่จะมีปัญหามีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันกับ คนอื่นๆได้อันนี้คุณต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูเพราะว่าดาวคู่ครองนั้นไปปะทะกับดาวราหูพุธอันตพาลวิวาทราหูดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเกิดข้อขัดแย้งเกิดในเรื่องของ ปัญหากับคู่ครองคนรักได้ดังนั้นเนี่ยชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของคู่ครองคนรักนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องไปเหมือนกับกะเกณฑ์อะไรมากจนเกินไปเดี๋ยวก็จะค่อยๆมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในช่วง เก้า พฤศจิกายนดาวคู่จะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเขาจะนิ่งไปเงียบไปสักพักหนึ่งจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วดาวคู่ครองคนรักจะทับลัคนาของชาวธนูเป็นตำแหน่งประแปลว่าเขาจะกลับมาหาคุณกลับมาอ่อนอกอ่อนใจให้กับตัวคุณแล้วก็เข้าหาตัวคุณมากขึ้นทีนี้เราก็จะสามารถแบบคุยกันได้มากขึ้นหรือสามารถสานสัมพันธ์ต่อกันได้ดีขึ้นสามารถที่เขาจะโอนเอียงนะครับเอ็นเอียงมาทางเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้นเราพูดอะไรทำอะไรก็จะมีน้ำหนักกับเขามากขึ้นแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูต้องใช้ความอดทนความพยายามในช่วงแรกก่อนนะครับพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนทุกอย่างจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะคุยกันได้มากขึ้นมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเติบโตไปได้นะครับแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะดาวได้ตำแหน่งประประแปลว่าไม่เข้มแข็งนะครับแต่ว่าเขามาทับตัวเราแปลว่าเขาก็จะอ่อนใจแล้วเข้าหาตัวคุณเองแล้วก็พยายามเหมือนกับ ค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันไปทุกอย่างก็จะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ